ถ้าเกิดถ้าเรามีปัญหาทางการเงินเกิดขึ้นระหว่างทางอะเราก็จะมีมูลค่าเงินสดหลากหลายแสนบาทที่จะมา support ชีวิตในช่วงก่อนเกษียณที่มีปัญหาทางการเงินได้ด้วย จากการกู้เงินในมูลค่าเงินสดในประกันชีวิตนั่นเองด้วยดอกเบี้ยต่ำเพียงแค่ราวๆประมาณคร่าวๆนะคะประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หลายคนอาจจะมองภาพน้องดีม ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่เยอะไปหรือเปล่าอ่าน้องดีมเห็นว่าไงคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนี่เยอะไหมคะ
ไม่เยอะ
เยอะไม่เยอะต้องมีตัวเปรียบเทียบ ทุกคนคิดว่าอ่าหนี้บัตรเครดิตหรือหนี้บัตรกดเงินสดอ่าที่หลายคนตอนนี้เป็นอยู่ดอกเบี้ยตกต่อปีเท่าไหร่คะน้องดีมโดยประมาณ
อ่าแปดถึงยี่สิบไหมพี่จีน
สิบแปดถึงยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ สินเชื่อส่วนบุคคลที่เรากู้ธนาคารเร็วๆอะค่ะ คำว่าเร็วๆนี่ก็เป็นอาทิตย์อยู่นะ และใช้เอกสารเยอะด้วย ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือถ้ากู้นอกระบบดอกเบี้ยเท่าไหร่คะ มีใครเคยกู้นอกระบบไหมคะ
ร้อยละสิบ
ร้อยละสิบต่ออะไรคะ
ก็ สิบต่อเดือนมั้ง
ร้อยสิบต่อเดือน ปีหนึ่ง สิบสอง เดือนเท่าไหร่คะเนี่ย ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เกินเงินต้นร้อยเปอร์เซ็นต์ของเราอีกนะดอกเบี้ยเนี่ย
โหดมาก ดังนั้นเนี่ย ถ้าเทียบกับการกู้เงินกรมธรรม์ของตัวเองเนี่ย ด้วยดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ แบบไม่ใช้เอกสาร ยิ่งกรุงเทพประกันชีวิตของเราเนี่ย เราสามารถกู้ผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า BLA Happy Life ได้เลย และเงินเข้าบัญชีภายใน สาม วันทำการ ก็จะเป็นการช่วยภาวะฉุกเฉินยามกระทันหันของผู้ที่ทำประกันตลอดชีพไว้ด้วยนั่นเอง